ความเดิม ตอนที่แล้วใน
Previously on Resident Evil Revelations.
Resident Evil Revelations
Come clean with us, O'Brien.
มัน
Don't leave anything out.
เคลียร์แล้วโอไบอันไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย
Everything is in perfect order.
คำสั่งทุกอย่างเป็น คำสั่งที่ perfect มาก
Enjoy the rest of the celebration on the Queen Dido,
มาร่วม เฉลิมฉลองกับ Queen Dido กันเถอะนอร์แมน
Norman.
Raymond realized that Morgan was not who he seemed.
เลมอนรู้ถึงว่ามอร์แกน นะไม่ได้เป็นพวก FBC พวกเขาสร้างกับดักให้เรามาติดที่นี่
So we set this trap together. Veltro Revival Act.
และเป็นคนบงการเวลโตทุกอย่าง
Mountain hideout, and the coordination of the ships.
ที่ซ่อนอยู่ที่ภูเขาแล้วก็บนเรือพวกนี้ น่ะ
All to put heat on Morgan?
เป็นแผนการของมอร์แกนนี้เห รอ
I haven't given up yet.
ฉันยังไม่ยอมแพ้หรอกนะ
They've left us with an ace in the hole.
พวกเขาทิ้งเบาะแสสำคัญไว้ให้ โอเค ก็มาพบกับผม Bitonger อีกแล้วนะครับใน Resident Evil Revelation part นี้ก็เป็น part ที่ 23 ใช่ไหม 23 2 3 23มั้งจำไม่ได้ เราก็มาขึ้นกันใน episode ใหม่แล้วนะฮะ เป็น episode ที่ 12 The Queen is Dead นะฮะ ก็คือไอ้ Queen นี่น่าจะหมายถึงพวกเรือนะ เรือที่ dead ไปแล้วก็คือเรือที่จมไปแล้วอะไรประมาณนั้นนะ น่าจะแปลว่าอย่างนั้น ผมก็ไม่แน่ใจว่า episode นี้จะเป็น part นี้เป็น part สุดท้ายหรือเปล่านะ แต่ก็ไปลุยกันเลย มา เราจะเจออะไร
The final queen.
Queen อันสุดท้ายไงเหรอ
Yes, Queen Dido.
ใช่แล้ว Queen ได โด
She's been resting on the ocean floor since that day.
เธอหลับไหลอยู่ใน ทะเลเป็นเวลา หลายเดือนหลายวัน
Which means we'll find her.
หลายเดือนแล้ว เราหมายความว่าเราต้องหาเธอที่เลเก
At Terra Grigia.
Exactly.
เซียงั้นเหรอ ใช่ แล้ว
We have a responsibility to see this mission through.
เราจะ ต้องผ่าน
O'Brien out.
mission นี้ไปให้ได้ โอ้ยอันตัดสายแล้ว เครียดเครียด โอไบอันจะต้องแก้ทุกอย่างที่เขากระทำไปนะอะไรประมาณนั้น ฮะ อะไรนะ เกิดอะไรขึ้น
FBC, everybody freeze!
ABC ทุกคนหยุดอย่าขยับ เอามือชูขึ้น เหนือหัว อ้าว ABC เข้ามาแทรกแซงนั่นเหรอ แล้วก็มอร์แกนแลนส์เดลก็เดินเข้ามา
Morgan Lansdale.
มอร์แกนแลนส์เดล
We're taking this show over.
การโชว์จบแล้ว
The BSAA is hereby under the direct supervision of the FBC.
ไป BSAA โดนอยู่ใต้การควบคุมของ FBC แล้ว
Clive R. O'Brien, you are under arrest for collaborating with the terrorist organization Veltro.
ท่าน หัวหน้าโอไบอัน โดนจับข้อหา เป็นคนวงการเวลโทร อ้าว
Chris,
คริส
Jill,
จิล
you're our only hope.
พวกนายเป็นความหวังเดียวแล้วของเรา อ๋อ เข้มข้นเข้มข้น ไป
There it is.
นั่นไง
The remains of Terragrigia.
ซากของเทเลเกเชีย
And the Queen Dido.
แล้วก็ควีนไดโด
Approaching drop-off point.
ถึงจุดปล่อยตัวแล้ว แปลว่า part นี้เราต้อง <laughs> ดำน้ำอีกแล้วเหรอ นั่นไง โถเกลียดน้ำ มันยิงไม่ได้เนี่ยในน้ำอ่ะ ได้แต่ไปไปมามา โอเค เราต้องช่วยโลกให้ได้ ประมาณนั้น เฮ้ย นี่เหรอควีนไดโด ควีนไดโด
That's the Queen Dido.
นี่คือควีนไดโด
The third queen.
เรือลำที่3ของควีน เข้าไปแบบ โอ้โห ยังกับเรือเก็บสมบัติ อุ้ย แดดแยงตา โอ้ย ตอนนี้ผมเล่นก็เป็นเวลา 7 โมงกว่าๆนะ โอ้แดดแรงมากเลยแยงตา เอาหมุน มาเรามาหมุนกัน หมุน หมุน หมุนอย่างมันทำไมมันเปิดยากจังวะนี้ เอาหมุน หมุน หมุน เรียบร้อย เปิดได้แล้ว โอ้โห เสียงหายใจ เราต้อง อย่างแรกคือต้องโดของก่อนนะครับ นี่ เตรียมพร้อม ข้างบนมีอะไรอีกไหม ไม่มีนะ ไม่มีนะ ลองดูให้ทั่วแป๊บ โอเค ไม่มีแล้ว เราก็ไปต่อ เฮ้ย ต้องเจาะแฮะ เจาะอะไรวะ เจาะอะไรวะ ไม่เห็นมีรอยเลย <laughs> เอ้า เจาะตรงนั้นแล้วมันไปเปิดตรงนั้นได้ไงวะ ช่างเถอะ อย่าไปสนใจเลยละเอียดปลีกย่อย
It's rather quiet.
มันเงียบมากเลย
Like time itself has stopped.
ดูเหมือนว่ามันจะไม่ทำงานมาเป็นเวลานานแล้วนะ โอ้โห ไอ้ด้วยเจอชายหาดนี่นะ
Blobs we found on the beach.
นั่นไง พูดเหมือนผมเลยเนี่ย
They came from here.
That explains why Morgan cordoned off the area.
นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมอร์แกนถึงกักบริเวณนี้ไว้ โอ้ยดูเหมือนข้างบนจะมีอะไรอยู่ก็เป็นได้ อ่ะ ไปกันต่อดีกว่า โอ้โห วันนี้ก็เจ็บคอ รู้สึกเจ็บคอแปลกๆ สงสัยใช้เสียงมากไปหน่อย <laughs> ช่างมัน มา เรามาทำให้เรื่องนี้มันจบกันดีกว่านะ โอ้ นี่มัน อ้าว เต็ม ใช้ได้ไหม โอ้โห อะไรวะ ทำไมพานิยาเต็ม นี่ไงครับ ต้นพาสีทอง แล้วก็ มันว่ายถอยหลังไม่ได้หรือไงวะ โอเค ไม่มีอะไรเหลือนะ ไป อ๋อ ต้องไปทางนู้นเหรอโถ่เอ้ย ไอเราก็มาผิดทางนี่เอง อ่ะ เจาะ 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 เรียบร้อย ไป อ่ะฮ่า บิงโก้ ไป โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย ทหารของ น่าจะเป็นทหารของ เบอร์โทนะ นี่มันตายแล้ว
I wonder if those corpses on the beach were Veltro.
ศพที่อยู่ที่ชายหาดน่าจะเป็น Veltro พวก Veltro นะ จิวก็บอกงั้นเอ้ยนั่นมันใครน่ะ โอ้โห
Something's still alive!
มีบางอย่างมีชีวิตอยู่
Careful, you won't be able to fight them off underwater.
ระวังด้วย เราสู้มันไม่ได้นะใต้น้ำน่ะ ครับ จ้ะจ้ะคิดจ้ะมันอยู่ไหนวะ มันมาจากด้านหลังนี่อ่ะแปลว่าข้างหลังนี้ต้องมีอะไรให้เราเก็บ เก็บก่อนเลย กระสุน มีอะไรอีกไหมเนี่ยนี่มันนี่ rifle ammo case ซึ่งเรายังไม่ได้ไรเฟิลนะเจริญเจริญพรโยมเจริญ ไม่มีไรเฟิลแล้วจะ <laughs> ได้ rifle case ไปทำมะเขืออะไรข้างหน้านี่มีอะไรไหม ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรนะ โอเคดูดีๆมีกระสุนเก็บ ไปเจาะ ผมเกลียดเสียงไอ้ฟืดฟาดฟืดฟาดนี่มากเลยมันดูหลอนๆยังไงก็ไม่รู้แฮะ ไม่มีอะไรนะอ่ะเก็บก่อนแล้วกันกระสุน shotgun ประตูล็อก แล้วเรา ต้องทำไง
It's an electric lock. I hope the emergency power still works.
นี่มันล็อก ไฟฟ้า หวังว่าพลังงานฉุกเฉินยังจะทำงาน
The wires are all pulled apart.
อยู่นะ
I'll fix them.
เราจะซ่อมมันเอง
Okay, I'll see if I can get the power going.
โอเคจะไปดูว่าจะทำให้พลังงานมันทำงานอยู่ได้ไหม มีบันได โอ้บันได สินค้าคุณภาพอีกแล้ว จากบันไดดุยดุย อะไรของตู เอาท่านผู้ชมต่อไปนี้เราจะต้องไปฟื้นพลังงานแต่ผมว่ามันคงไม่ง่ายแน่ ไม่ง่ายทุกทีอ่ะเหมือนกับทุกครั้งอ่ะ ไอตัวนั้นจะต้องดักรออยู่แน่ๆไอ พยาธิใบไม้ นั่นเหรอตรงโอ้โหนี่ไง อะ รีบไปให้ว่องไวเลยโอ้ยมันตามมาแล้ว โอ้ยทางนี้ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนโอ้ยไม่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 โอเค <laughs> ไม่ได้แดก เอาไว้หลบอย่างเดียวเหรอทางนี้เนี่ย โถเอ้ย เอาไว้หลบก็โอ้โหมาแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเกือบไป โอ้ยเสียว เสียวใส่แท้ อะไรโอ้ระเบิดแรงดันมาซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เองเกือบไม่เห็น แล้วต้องไปทางไหนต่อวะเนี่ย เอาเฮ้ย เดี๋ยว รอจังหวะก่อนมันไปไหนแล้ววะ เอา โอ้เจ้าโห ผ่านหน้าไปเลย เอาไปไหนวะเอาตามมันไป อ๋อ อ๋อนั่นมัน หนทางสว่าง เก็บของก่อนแล้วกันนี่ไงไอ้ กดพลังงานฉุกเฉินโอเคกลับต้องกลับอีกเหรอ เสียวิ่งแล้ว
Jill, the door's open.
จิว ประตูเปิดได้แล้วโอเค
Okay, on my way back.
กำลังจะกลับ ไหนวะ จ้ะ โอเคสบายสบายฟริช ตรงนี้ยังโอเคนะโอ้ยที่เงียบๆไปไม่ใช่อะไรนี่กำลังดูมันอยู่เนี่ย ฟังเสียงมันดีๆ อ่าฮะ แล้วเราก็รอมันเลี้ยวกลับไปแล้วเราก็ตามมันไป แล้วก็เข้าทางนี้เลยเยี่ยม
That was close.
เกือบไป จิวบนเลยเกือบไปโอเคมาเปิดประตู กัน
Okay, let's move in.
โอเคจัดการมันเถอะ เปิดแล้ว เก็บให้หมด เอาไงล่ะคะเอาไงเอาไง ไปสิครับ ผิวน้ำแล้ว เปิดเร็ว เปิดคริสไม่ช่วยเปิดเลยหรือไงวะ โอ้ยใช้แรงงานผู้หญิง ไม่ยุติธรรม ดูสิมีอะไรอยู่ไหม ซ้ายขวาไม่มีโอเค ฮ่า มา
There's still air.
เหมือนจะว่ายังมีอากาศอยู่นะ แปลว่าต้องมีคนอยู่ใช่ไหม
Who's that?
ใครน่ะ ใครวะ
He hasn't been dead for long.
ตายมานานแล้วด้วย หวังว่าคงไม่ลุกขึ้นมาจับขานะ ลุกขึ้นมาจับขานี่สะดุ้งเลยนะเนี่ย มันอ๋อคนของ ABC
It's FBC.
There's something in his hand.
มีอะไรอยู่บนมือเขาด้วย อะไรวะ เอา เดี๋ยว สิ่งที่แทนใช่ไหมมันต้องมีของสิ ไม่มีมันอยู่ไม่ได้ไม่ใช่เหรอไงเนี่ยโอ้โห
Wrong way, Jill. Over here.
ผิดทางแล้วจิวมาทางนี้โอ้โหมีบอกดูด้วย ไม่มีอะไรแฮะ เราลืมอันนี้ไปได้ไง มาดูก่อนเลยว่ามีอะไรซ่อนอยู่ไหม ไม่มี เอ้ยเป็นไปได้วะ เก็บ Voice Recorder ที่อัดเสียง
This is Agent Dario Barioni
นี่คือ Agent เดโด
of the FBC Armed Forces.
บาริโนนี่อะไรสักอย่าง มาจากกองกำลังของ
The time is 1948.
FBC เวลา 1:48
I request that this recorder be handed over to General Lansdale.
ได้รับคำสั่ง ให้มา จับ
Get found by the next team.
ไอ้แกนสแลนเดล
Everyone on my team is dead.
ทุกคนตายหมดเลย โดนฆ่าโดย
Killed by the devil himself.
ปีศาจตัวที่เป็นหัวเขาที่เป็นปีศาจ
We were unable to retrieve the video log.
mission ของ เรา
Our mission has failed.
fail
Veltro, they weren't sitting around waiting for death to come to them.
เรา นั่งรอ ที่นี่นั่งรอความ ตายเข้ามาหา
When the FBC arrived,
เมื่อ FBC มาถึง
they were waiting for us,
พวกมันจะรอเราอยู่
even though Terragrigia was a year ago.
เอ้า
Thoughts of
ตัดไปแล้ว เอ้าอะไรเนี่ย
revenge kept
การล้างแค้น
alive.
ทำให้เขายังมีชีวิตอยู่อ้าวอะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีโจทย์เก่า ของเทเลเกเชียอยู่ที่นี่นะ ไอ้ของ FBC ไม่ใช่เทเลเกเชีย เหมือนว่ามันจะรอล้างแค้นเราอยู่ เราล้างแค้นเรารอล้างแค้นพวก FBC ที่เหมือนกับว่าทอดทิ้งอะไรประมาณนี้ อ่ะเออนี่มันอะไร การตกแต่งเรือ ผมว่ามันคล้ายๆฉากใน Resident 4 เลยเนี่ยในพวกโบสถ์อะไรสักอย่างหนึ่งอะ ดูสิ โอ้โอ้โอ้เอาเหรอเอาเหรอ ซุ้มประตูเนี่ยทำเป็นอาร์ค โอ้โอ้โอ้มีขยับขยับ ขยับวะนี่ไงนี่ไงโถ่เอ้ยกลัวที่ไหน ผมกลัวที่ไหน ลองเอาความจริงกลัวกลัวครับกลัว reload ก่อนเลยกลัว อ้าวปืนพกหายอ๋อเพราะคราวที่แล้วโอ้โห ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะจิวกลัวไม่ใช่จิวสิตูนี่แหละกลัว <laughs> อะไรอ๋อเกินกระสุนช็อตกันไปอีกแล้วเนี่ย โอ้ย ไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่มีอะไรแล้วนะโอเคไปลุยกันต่อ โอ้โหใครมานอน Who are you? Hey guys, who are you? Are you alive? ยังไม่ตายใช่ไหมหรือว่าตายไปแล้วหรือว่า อ่ะนั่นมัน
Oh my God.
โอ้พระเจ้านี่มันศพ เต็มไปหมดเลย เนี่ยนะ หวังว่ามันคงจะไม่ลุกขึ้นมาหรอกนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ประตูเปิดเอง โอ้มืด ไม่เอานะ ผมไม่เล่นนะคะ หนูกลัว ไม่เอาหน้าหนูกลัว อ่ะไหลในมือก่อน แล้วก็ของโอเค อ่ะดูเหมือนว่าจะเป็น อะไรวะนับวันอะไรแบบสักอย่างแต่
How did they manage to survive an entire year in here?
บางอย่างดูแปลกไปตรงนั้น ดูเหมือนว่าจะมีอะไรรอดชีวิตอยู่นะ ผมนี่ยืนขึ้นเลย เดี๋ยวโหมีบันทึกเยอะแยะเลยตรงนี้ เดี๋ยวผมขอดูวิวัฒนาการมันก่อน เนี่ย เหมือนตัวนี้ตัวเดียวที่ครึ่งล่างจะกลายเป็นไอ้พวกพยาธิใบไม้นั่นน่ะ ครับ ชาฟเตอร์ ทอส ตาย อ๋อ ตายอะตายอะไรตาย เอเฮ เอเลม ทาชิกิเฮียอะไรเนี่ย ต่อสู้อย่างกล้าหาญแล้วก็กลายพันธุ์ตายไป อูโกลิโน เป็นไม่ใช่คนเดียวที่ซื่อสัตย์ เป็นทาสผู้ซื่อสัตย์
Bunch of martyrs to their cause.
นี่คือผลของการกลายพันธุ์อย่างนั้นเหรอ เคเบเตอร์ลีโอโนลีโอเน่ รักภรรยามาก RIP ลาก่อนเพื่อน เอาอันเดิมนี่นะ อ้าวแล้วนี่ล่ะ อย่าลุกขึ้นมานะเว้ย เดี๋ยวไม่เอาละ ตกใจนะเว้ย โอ้โห ใส่ใจรายละเอียด เก็บนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะงานเข้าซะก่อน ทำไมกระสุนมันเยอะแปลกๆวะ อ้าวมีบันทึกวะเหมือนจะอ่านได้แต่อ่านไม่ได้อะไรวะ อันนี้อ่านได้ ดันเต้ อะไรวะดันเต้ Falling to death ตายดีกว่า ดูเหมือนว่าจะมีประโยคที่โดนขีดเส้นใต้อยู่นะ How the rain unto dog like them การ อะไรวะ How the rain การเห่าหอน เหมือนสุนัข ทำไมมันเขียนแปลกๆ One side they make a shelter for the other มีด้านหนึ่งมีคนที่ทำที่หลบภัยสำหรับผู้คนอื่น ที่ได้ turn themselves to it ดูเหมือนว่าเกิดการแปลงร่างกลายพันธุ์ ไอ้ดันเต้ อาลีอะไรวะอาลีเฮรี ลาดิวิน่าคอมเมเดียอินเฟอร์โน แคนโต ไอวีนี่มันเท่าไหร่วะ4หรือว่า5วะช่างมันเถอะเอา ดูเหมือนว่าจะมีอะไรเขียนอยู่ที่ขอบขอบของกระดาษด้วยลายมือนะ Those who offer their life to the dog tide forever walk to the path with the great Jack Norman ดูเหมือนว่า ใครก็ตามที่หยิบยื่นชีวิต ให้ปีศาจอะไรมานี้จะไปเดินเคียงคู่กับแจ็คนอร์แมนอะไรวะ ไม่เข้าใจ กูไม่เข้าใจ เอามาแล้ว เกิดอะไรขึ้นเหมือนมันเชื้อเชิญเราให้เข้ามา เอ้า ตกใจนะเนี่ย เอาไอ้หมอนี่มัน ไอ้คนที่เห็นในทีวี
The Queen Dido
วีไนโด
is already deep below the sea.
ตอนนี้จมลงไปใต้ทะเลลึกแล้ว
There's no escape,
ไม่มีทางหนี ไม่มีโอกาสที่จะรอด
no chance of survival.
นอกเสียจาก
Unless.
อะไร เอ้า ใช้ไวรัสเหรอ อย่าบอกนะว่ามึงจะฉีดเข้าตัวเองนะ ให้ตายสิจึงกับเวสเกอร์ภาค 5แล้วแกก็จะกลายเป็น ตัวจังไรจังไรใช่ไหม
In honor of thy name, we accept our wrongdoing and transmute our flesh in remembrance of our sins.
นี่เป็นเกียรติในนามของเวลโท ที่จะทำสิ่งนี้ เราจะจดจำบาปของพวกเราเอาไว้ แล้วก็หอบแหกๆ <coughs> จะตายตายเถอะจะได้ไม่ต้องสู้
But for you, Morgan,
แต่ว่า สำหรับแกมอร์แกน
never shall there be rest. We rise from the dead,
ไม่มีที่ให้แกหลบหนีอีกแล้ว
our spirit jealous and immutable force.
เรากลับคืนมาจากความตายวิญญาณของเรา จะเป็นกองกำลังอมตะ โอ้โหเป็นไรมากไหมลุง
All of our interactions are right in here. We
การติดต่ออยู่ในนี้ หมดแล้ว
shall become guardians of the truth
พวกเราเป็น อะไร วะ Guardian of the Truth
for as many years as it may take.
หลายปีที่เราผ่านมาอะไรวะดูเหมือนว่า เหมือนกับว่ามันจะติดต่อกับมอร์แกนอะไรสักอย่างอยู่นะ
Jack Norman was the head of Veltro.
แจ็คนอร์แมนเป็น หัวหน้าของเวลโท
And he has the video we can use to nail Lansdale.
เขามีวิดีโอที่จะทำให้เราจับกุมแลนส์เดลได้ จ้ะจ้ะ โอ้แปลว่าถ้าข้ามตรงนี้ไปเราต้องสู้กับมันถูกต้อง เก็บก่อนแล้วกันถ้างั้น อ่ะฮ่า สายมือมีไหมไม่มีอ่ะหมดแล้วโอเค เรามีอะไรบ้างระเบิด โอ้โหระเบิดซีว่ะระเบิดช็อตหนึ่งระเบิด decoy หนึ่งระเบิดโอ้โหไม่เคยมีระเบิดเยอะอย่างนี้มาก่อนเลย อ่ะมา เอาไงดีเรามาอุ้ย damage 5ว้าว charge shot 2 Infighter 1 long magazine 4โอ้โห critical 1 charge shot 2ของเยอะว่ะ เราดูสิ government ของปาร์เกอร์190อูแรงเหมือนกันแฮะแต่ government ธรรมดาเนี่ย200กระสุน7สล็อตน้อย เอาเป็น Samurai Edge ของจิวเหมือนเดิมดีกว่า เอา เพราะว่ามีสล็อตในการใส่เยอะนะ เอา damage 5 มา บิชโอ้โห แรงขี้แตก critical 1อ๋อ เท่ากัน ไม่เป็นไร อะไรวะ Fire power go up at your distance from the target close in under 4 เมตร อ๋อ ทำให้แรงขึ้นถ้าอยู่ใกล้ เย้เค long magazine เหรอ long magazine อันไหนมี long magazine อยู่ นี่ไง long magazine โอ้โห8 นัด ก็8 นัดเหมือนเดิม ไม่ได้ช่วยอะไรเลยจ้า Fire rate เหรอ ยิงเร็วขึ้น You can perform charge shot by holding down the fire button เฮ้ย charge shot ได้วะ เอาบาซูก้าไปถล่มมันไหม ให้ตายเถอะ มี rocket launcher ไม่เอาแต่เราจะเก็บไว้ ผมมีแผน ใส่ได้4ช็อต หรือว่าเราจะเปลี่ยนลูกซองเราดี โอ้คิดนาน อันนี้มัน เหมือนนี่จะดีกว่าด้วย โอเค เอาเราจะปลดประจำการนาย ต้องคิด ต้องคิด ต้องคิดดีๆ โอเค damage มันแค่160นะ แต่นี้130แต่สล็อตเยอะกว่า ผมยอม เอาละใส่ long magazine 12 11 เออ 12 นัด โอเค fire rate 2โอเค แล้วก็ damage 3 fresh charge shot ดีไหมวะ Maximum charge เอาไงดี charge shot ดีไหม ทุกอย่างเท่าเดิมหมด Critical อ่ะ คิดยากโว้ย ใส่ไปแล้วกัน จับวางอ่ะ จับยามสามตาตาไหนตานี่ ผมก็อยากลองเหมือนกันเนี่ย charge shot มา เราพร้อมแล้ว อันนี้ล่ะ long magazine 3โอเค กระสุนเรามี โอ้ เยอะขึ้นแล้ว โอเค เฮ้ย G36 อุ้ย แรงกว่าว่ะ แต่ fire rate น้อยกว่าแฮะ เอาไงดี เฮ้ย เรามี sniper ว่ะ ฮิฮิไม่เอา ไม่อยากใช้ เราใช้แค่นี้เราก็เคลียร์ได้ มา โหลดให้พร้อม ก็นี่ไง อ่ะ มา ปืนใหม่ ใครก็หวง ผมว่าเอาระเบิดนี้มาเตรียมไว้ดีกว่า โอเค ยังไม่ถึงไง ไป เดินเดินเดิน เอากลับมาทางเดิม โทษโทษ ผิดทาง โห ทางเดิน แบบว่า grand opening มาก ไม่ได้ opening สักนิดเลยเนี่ย โอ้โห ดู approach มันค่ะ approach ก็คือทางเข้าไปนะ
Vengeance of God, oh, how much oughtest thou?
อะไรวะ การล้างแค้นของพระเจ้า What the การล้างแค้น
By each one to be dreaded, who doth read that which was manifest unto mine eyes.
To my eyes to my eyes จ้าอะ
Pape Satan, Pape Satan, Alepe.
ไหนไหนตุ้งตุ้ง อ่ะสแกนไว้ก่อนเลย เข้าไปได้ไม่ต้องเสียเวลาโอเคไป
Each one shall find again his dismal tomb, shall reassume his flesh and his own figure,
ดูเหมือนจะ เป็นบทสวดหรือว่าเป็นบทกลอนอะไรสัก
shall hear what through eternity
อย่างนะ ที่ไอ้นอร์แมนเนี่ยมันท่องอยู่โอ้ยไหนนอร์แมน
re-echoes.
ไม่เอาหน้า เดี๋ยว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 อย่าพึ่ง
Vengeance of God, oh, how much oughtest thou?
ถ้าไปคุยกับมันนี่ต้องงานเข้าแน่ ขอสักนิดนึงเถอะ
By each one to be dreaded, who doth read that which was manifest unto mine eyes.
ยาอยู่นั่น กระสุนอยู่นี่ ยาอยู่นี่ กระสุนอยู่นี่ โอเค มา เราพร้อมแล้ว โอ้โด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 ใจเย็น ใจเย็น เป็นอะไร ยิงก่อนได้ไหมเนี่ย เบิดก่อนได้เปรียบไง นี่โอ้โห ไม่ได้ มอร์แกนแลนสเดล
Morgan Lansdale! How dare you cross Veltro?
แก ก้าวผ่านเวโทไปได้ยังไงอ๋อจะตายแล้วมึงอ้า เวลาเองตายเนี่ย มันชักจะงานเข้าตูทุกทีเลย
Morgan,
มอร์แกน
this is what you see,
นี่สินะที่แกอยากจะเห็น
is it not?
ไม่ใช่หรือไง
Indeed, this little machine contains the truth.
ความจริงไอ้เครื่อง
All the truth needed to bring down your entire charade.
เล็กๆเนี่ย จะเปิดโปงแกทั้งหมดเลย จะเอาแกลงมาจะโอ้โหโอ้โห ตกแล้วอยู่ข้างหน้านี่เอง เก็บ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 ก่อน เก็บเรียบร้อย ฮ่าฮ่าฮ่า
This is it. We got the evidence.
เราได้หลักฐานแล้ว
We don't want to wait around for this.
เราต้องไปแล้ว
Stop!
หยุดอ้าว ไม่ง่ายอย่างที่คิด เอ้าฉีดไปแล้วอันหนึ่งนี่นะ จะฉีดอีกอันเหรอ มึงบ้าไปแล้ว
Morgan, behold the terror which you have unleashed.
ระวัง เทโล โอ้ยคราวนี้กินเลยเว้ย โอ้โห แค่ฉีดเข้าไปว่าโหดแล้วนะไอ้นี้แม่งกินวะอะไรงอกอะไรงอก โอ้ โอ้ เอาไม่ได้ยิงอะไรได้ซีเฉย <laughs> โอเคโอเค ก็จบไปแล้วนะ part นี้ผมว่ามันก็ เคลียร์อยู่พอสมควรเลยเรื่องเกี่ยวกับความจริงทั้งหลายนะที่ ความจริงแล้วคือ ไอ้มอร์แกนเนี่ยมันอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์พวกนี้แต่ พอตัวเองใกล้ถูกจับเนี่ยก็เหมือนก็มีอำนาจด้วย โยนความผิดไปให้คนอื่นเรื่อยเลย ก็ part ต่อไปก็น่าจะเป็น part สุดท้ายจริงๆแล้วนะ ก็หูเศร้าอ่ะเจอช่างแม่งแล้วกันอย่าเพิ่งพูดถึงตอนนี้เลยโอเค ก็ยังไงดีวะ ก็ตอนนี้ก็จบไปกันแล้วกับ episode ที่ เอ้ยเจ็บไม่จบ episode จบไปแล้วกับ part ที่23หรือว่า24วะ23โอเคนะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะแชร์ให้เพื่อนดูด้วยก็ดีนะ โอเควันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะ See you again วันหน้า next time เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย